นายอำเภอกบินทร์บุรี กล่าวรายงานในการพิจารณาคัดเลือก กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล ระดับจังหวัดประจำปี 2567 อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี นางวัชราภรณ์แตงหมี นายอำเภอกบินทร์บุรี ได้กล่าวรายงาน นายวิทรัตน์ รามัญ ปลัดจังหวัดปราจีนบุรีเป็นประธานคณะกรรมการในการพิจารณาคัดเลือก กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้มีผลงานดีเด่น ระดับจังหวัดประจำปี 2567 ณ ศูนย์ประสานงานกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตำบลนนทรี อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี โดยอำเภอกบินทร์บุรีได้มีมติเสนอนายธนกร สุริยะธนธร กำนันตำบลนนทรี เข้ารับการพิจารณากำนันยอดเยี่ยม และนางสาวภัทรพร ภูสถานแพทย์ประจำตำบล เข้ารับการพิจารณาแพทย์ประจำตำบลยอดเยี่ยม กำนันผู้ใหญ่บ้านถือเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆ ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ในระดับพื้นที่ อีกทั้งยังเป็นผู้ใกล้ชิดกับประชาชนในพื้นที่ คอยดูแลทุกข์สุข และเป็นที่พึ่งเมื่อมีความเดือดร้อน ดังนั้นศักยภาพของกำนันและผู้ใหญ่บ้านในการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆ จะประสบผลสำเร็จในระดับหมู่บ้านและตำบลหรือไม่ก็คือศักยภาพของฝ่ายปกครองท้องที่ในการบริหารจัดการ วุฒิเขียวสิริ วุฒิเขียวสิริ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน